ชุดหุ้มเบาะรถยนต์ตรงรุ่นรถ อัลติเมท มาแล้วค่ะ ดีไซน์นี้ดีไซน์ยอดนิยมนะคะ ดีไซน์โซฟาหนานุ่มนั่นเอง มากับรถวีโก้ หนังสีดำด้ายสีแดง แผงข้างประตูและกรอบพลาสติกนะคะ เป็นสี two-tone ก็คือครีมและดำเข้ากันมาก เพราะว่าเหมือนกับเราเปรียบเทียบนะคะว่าเราใส่ชุดสีครีมกับดำอย่างเงี้ย เสื้อครีมเกงดำก็เข้า ลงตัวดูแลรักษาง่าย แล้วก็เป็นเทรนด์แฟชั่นด้วย ติดต่อสอบถามได้นะคะ สินค้าเป็นเกรดพรีเมียม มีประกันให้ ประกันจริงๆค่ะ ดูแลอย่างดีทั้งก่อนขาย ขายแล้ว หลังการขายติดตั้งก็ติดตั้งให้อย่างดี ไม่ค่อมรางเลื่อนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าต้องการความมั่นใจ หุ้มแบบเต็มใบ หนานุ่ม ขนาดแท้ นั่งสบายคล้ายการนั่งโซฟา มาถูกที่แล้วล่ะค่ะ อัลติเมท นะคะ เราจำหน่ายกันในแบบของบริษัท เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวการโกงเงินนะคะ โอนเงินเข้ามาในบัญชีบริษัทค่ะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ แอดมินรอตอบอยู่นะคะ